สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผมก็ได้นำพระสมเด็จ พิมพ์ปกโพเอามาให้เพื่อนๆได้ชมและก็ได้ศึกษากันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง พระเนื้อผง หรือว่าเป็นพระสมเด็จ ที่นำไปบรรจุกุแล้วผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปี เมื่อนำมา ล้างและทำความสะอาด ผิวพรรณวรรณะขององค์พระจะเป็นเช่นไร เรามาดูกันครับ พระสมเด็จ พิมพ์ปกโพองค์นี้ ได้ผ่านการล้างมาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ จะ พระเนี่ยจะเหมือนจะมีคราบขึ้นมาเป็นคราบแป้ง นะครับคราบปูน สีขาวนะครับขึ้นมาบนพื้นผิวขององค์พระ ในแต่ละจุดมีมากมีน้อยจะแตกต่างกันนะครับ น้ำมันกังอิ้วก็จะขึ้นมาด้านหลังเนี่ย จะเห็นได้ชัดนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มนะครับเป็นสีน้ำตาลไหม้ก็จะมีหลากสีนะครับ ที่เป็นอย่างนี้เพราะวงจร ชีวิต ของการวิวัฒนาการของ พระ ที่เป็นเนื้อผงปูน เปลือกหอยเนี่ย จะ มีการเวลาล้างเนี่ย หรือว่าอยู่ในที่ชื้นที่อับเนี่ย พระองค์พระเนี่ยเขาจะดูดความชื้น นะครับ ดูดความชื้นเข้าไปดูด น้ำซับ เข้าไปแต่พอสภาวะแวดล้อมเกิด ความร้อน นะครับก็เกิดการคลายตัว เมื่อเกิดการคลายตัวเนี่ยเขาก็ จะ คายความชื้นระเหยขึ้นมานะครับ การที่คายความชื้นและระเหยขึ้นมาเนี่ยน้ำเนี่ยระเหยขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะนำพาน้ำมันตังอิ้วนะครับ ที่ เป็นน้ำมันที่ใช้ประสานเนื้อพระเนี่ย จะนำขึ้นมาบนพื้นผิวขององค์พระเพื่อนๆจะเห็นนะครับเป็นสีส้มมั่งสีน้ำตาลอ่อนมั่งสีน้ำตาลเข้มมั่งสีน้ำตาลไหม้บ้างนะครับแต่ละจุดเนี่ย ความเป็นธรรมชาตินะครับจะ เป็นแบบนี้นะครับคือจะไม่มีแบบว่าน้ำตาลทั้งผืนเหลืองอ่อนทั้งผืนเหลืองน้ำตาลเข้มทั้งผืนไม่นะครับ จะมีการ เหมือนเป็นคราบดวงนะฮะเห็นไหมฮะ ดวงอ่อนดวงเข้ม จะมีให้เห็นมีคราบปูน สีขาวขึ้นมาให้เห็นเนี่ยครับเป็นวงจรชีวิต ของการวิวัฒนาการของพื้นผิวองค์พระจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีตลอดอายุขององค์พระเลย นะครับ100 กว่าปีแม้แต่ทุกวันนะครับทุกวันนี้นะครับพระผ่านมา100 กว่าปีก็จริงก็ยังมีการวิวัฒนาการของ พื้นผิวขององค์พระอย่างนี้อยู่นะครับ พื้นผิวองค์พระจะหดตัวเหี่ยวย่นเพื่อนๆจะเห็นนะฮะ เนี่ยครับ ออกจากวัดมาเนี่ยจะเรียบตึงหมด กดจากบล็อก มาจะเรียบตึงแต่ พอผ่านกาลเวลาแล้วเนี่ยนะครับเกิดการคลายตัวคลายความชื้นนะครับ พื้นผิวองค์พระเนื้อปูนเนี่ยจะหดตัว จะเหี่ยวจะย่นเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ชัดนะครับ ผมจะพยายามซูมให้เพื่อนๆเห็นเลยนะฮะว่าพื้นผิวองค์พระเนี่ยจะไม่เรียบตึง พระองค์นี้นะครับ ก็เท่าที่เราพินิจพิจารณานะครับ หนึ่งเลยนะครับจะมีความ คมของเส้นสายขององค์พระนะครับ ถ้าเพื่อนๆชมนะครับ จะมีความคม ของเส้นสายนะครับ เส้นฐานเส้นผ้าทิพย์ ซุ้มครอบแก้วนะครับแล้วก็องค์พระ จะมีความคม นะครับความชัดเจน นะครับพระองค์เนี้ย ถ้าเท่าที่ผมดูนะครับก็น่าจะเป็นพระที่เป็นพิมพ์ของวัดระฆังนะครับ คือจะมีความคมความชัดเจน นะครับแล้วก็เป็นพระ ดูจากพื้นผิวขององค์พระนะครับพระที่ เราสวมใส่ใช้กัน นะครับ อยู่ข้างนอกนะครับไม่ได้บรรจุกุเนี่ยผิวจะอีกอย่างหนึ่งความแกร่งก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่พระที่อยู่กรุแล้วเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยการวิวัฒนาการของพื้นผิวขององค์พระเนี่ยจะมีความชัดเจนที่แตกต่างกัน กับพระที่ ใช้นะครับ พระที่อยู่กุเนี่ยนะครับจะมีคราบตังอิ้วจะอยู่ในลักษณะ แบบนี้ละครับ จะขึ้นมาบนพื้นผิวขององค์พระเนี่ยเยอะ นะครับ เพราะว่าเป็นการคายความชื้นแล้วก็นำน้ำมันขึ้นมาแล้วก็นำทั้งผงปูนขึ้นมาบนพื้นผิวขององค์พระเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ละจุดเนี่ยจะเป็นมากเป็นน้อยเนี่ยแตกต่างกันก็จะเป็นคราบเป็นดวงความเข้มความอ่อนเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับอันนี้เรามาดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ เนื้อผงปูนก็จะขึ้นมานะครับ มาเคลือบอยู่ บน ด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นเป็นคราบเลยนะฮะ เนี่ยลักษณะของพระที่ทำความสะอาดมานะครับ เวลาทำความสะอาดโดนน้ำโดนความชื้นเนี่ยเขาจะดูดความชื้นเข้าไป แต่เมื่อตอนเราตากให้แห้งเนี่ยเขาคายความชื้นเนี่ยน้ำจะนำพา ทั้งตังอิ้วทั้งผงปูนเนี่ยขึ้นมาบนพื้นผิวองค์พระพอน้ำไปแล้วนะครับตังอิ้วเนี่ยก็อยู่บนพื้นผิวองค์พระก็จะแห้งแห้งแล้วปุ๊บก็จะทิ้ง ผงปูน นะครับเคลือบอยู่บนพื้นผิวขององค์พระในลักษณะนี้ ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับขอบคุณครับ ครับอันนี้ก็เป็นกล้อง2เลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ 30x นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ องค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น 60x นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟ2ดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู 60x ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู 30x ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง 1000x นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่คงเคงไปไม่คงเคงมานะครับเจาะลึกเห็น นะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของ เนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับแต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ 1000x นะครับก็จะ ใช้ USB ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ กรอบพระรุ่นนี้เป็นกรอบ ชุบเงินนะครับลงยาฝังเพชรนะครับอันนี้ด้านหลังราคาอยู่300 บาทนะครับ นะครับถ้าเป็น ชุบเงินลงยาไม่ฝังเพชรก็200นะครับ แล้วก็เป็นชุบทองฝังเพชรนะครับอยู่ที่450นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ชุบทองฝังเพชรลงยาก็450เหมือนกันครับ กรอบทุกอันนะครับมีความสวยงามนะครับ ดูตาม number ได้นะครับ number ที่อยู่ด้านบน13 14 15เนี่ยครับผม16 17 18ดูตาม number นะครับสามารถ สั่งของได้นะครับ พวกนี้เราจัดส่ง ให้ได้นะครับกรอบมีหลายลวดลายนะครับ แล้วก็ ชุบค่อนข้างหนาแล้วก็ทนนะครับ ไม่ลอกนะครับ ปกติผมก็ใช้กรอบพวกนี้นะครับใส่อยู่นอกเสื้อนะครับ ใส่อยู่นอกเสื้อแขวนเดี่ยว นะครับก็ให้ความสวยงามนะครับ อันนี้ก็มีทั้งลงยาไม่ฝังเพชรก็มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจ ก็สั่งเข้ามาได้นะครับ โดยผมมีช่องทางการติดต่อ ทั้งโทรศัพท์และก็ ID Line จะสแกน QR Code ของ ID Line ก็ได้ครับ พอเราติดต่อทาง LINE ได้แล้วก็สามารถสั่ง ของได้ครับโดยบอก number ของกรอบนะครับ แล้วก็ โอนจ่ายธนาคารกสิกรโดยพิมพ์เลขที่บัญชีหรือสแกน QR Code ของบัญชีที่ผมส่งมาให้นี้ได้นะครับขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือกเราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.